นี่สวัสดีครับพวกผม Pmc Fighter ครับผม วันนี้ก็ไปคลิป collab ระหว่างผม Pmc Fighter แล้วก็โดโรการ์ดเกมครับผม วันนี้เราก็อยู่กับใครครับ แนะนำตัว ชื่ออ่ะ
อ๋อ โอมโอมเดี๋ยวเดี๋ยวด้านข้างสองสองข้างจะเอาพี่พลอยออกใช่ปะ
ฮะ ไม่เป็นไรพี่เพราะว่าเดี๋ยวผมก็ไป cap ออกอยู่ดี จะให้เห็นแค่สนาม
เอา เออ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องเขิน
ไอพลอยมันจะเขิน โอเค แนะนำตัวก็คือพรวยค่ะอย่างเงี้ย
รู้ฮะ what the fuck รวยคือใคร อ่ะนี่ก็คือบอกชื่อเล่นได้ไหม
โอเคได้
อ่านี่ชื่อพี่พลอยครับผมเป็นแฟนพี่พลนะฮะ
ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรคลิปนี้มาเป็นไหนๆก็ยังเป็นการทั้งคู่อะก็มา collab กันเลยแล้วกันเนาะ
อ้าย
แมตช์แมตช์แรกก็เป็นผมกับพี่พลอยก่อนละเดี๋ยวแมตช์ต่อไปก็จะผมกับพี่พล
อ่า
อ่าแสดงว่าคลิปนี้ spoil เลยว่ามีสองคลิปตอนลงตอนไหนก็อีกเรื่องหนึ่ง
อ่ะ มาเชียร์ค่ะ
นี่ พูด fake นะพี่
มาเชียร์ค่ะ
มา ก่อนอื่นนะผม อ่า เราจะไม่บอกว่าเราเล่นสีอะไรกันพอพอดูจากสลิปก็น่าจะรู้กันแล้ว
อืม
อะแล้วหาคนเริ่มก่อนเริ่มหลังอะผมจะให้พี่พลอยทอยลูกเต๋า
สองลูกและโอมจะทอย
สองลูก ยี่สิบหน้า
โอ้โห
หยอกหยอกหยอกทอยทอยคนละคนละสองลูกอะ
เฮ้ยหน้าหน้าหน้านะ น่าสนใจนะ
นะหน้าหน้าหน้าถีบใช่ไหม
อยู่ไหนอยู่ไหน
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยน่าลองนะน่าลอง
อันนี้พลอยเอาอะไรอ่ะ
อะมากกว่าเริ่มก่อน
เขาต้องมากกว่าหรือน้อยกว่าถึงจะได้เปรียบ
ไม่อะผมทอยด้วยกันนั่นแหละผมได้เลขเจ็ดฮะเลขเจ็ด
เจ็ด
เออ
คู่เอาใหม่รอ reroll reroll เลขหกอ่าพี่พลอยเริ่มก่อนเลขสิบเอ็ดฮะ
สิบเอ็ดอ่าก็คือ
พี่พลอยเริ่มก่อนใช่ยังยังเล่นกันก่อน
พลอยชนะแล้ว
อันนี้ให้ทำอะไรอะ
อะตัดกองครับผมสับกองการ์ดตามปกติ
ตัดกอง
ตามมารยาทที่เราควรมีกัน
อืม
ด้วยเหรอ
ใช่สับได้เลย
จะสับหรือว่าจะแบบแบ่งกองแล้วไปวางก็ได้ง่าย ๆ อะไรอย่างนี้ ถ้าขี้เกียจสับเยอะ
ใช่จะตัดครึ่งครึ่งการ์ดก็ได้ อะไร ไม่ห้ามเลย
กรี๊ดเลยกรี๊ดเลย
อะ จั่วการ์ดผมคนละห้าใบนานๆทีทำคอนเทนต์บรรยากาศดีก็ดีเหมือนกันนะ
ทำไมอ่ะ
ปกติผมชอบเล่นแต่วี <laughs> โอเค ผมไม่เปลี่ยนนะพี่
วิมั่นใจจ้า
เปลี่ยนสี่
ใช่แล้ว
นี่นี่ก็มั่นใจเหมือนกัน
ผมนอนแล้วผมนอนนอน
มั่นใจในมือใหม่
เอาเปลี่ยนสี่ใบ
มือเก่ามันสุดจะทน อันนี้เล่นกันแบบหนึ่งเกมจบหรือสองในสามครับ
ไอ้หนึ่งเกมจบสิครับพี่ชายก็คนละแมตช์คนละแมตช์สองในสามผมตัดตายเลยสิอย่างงี้
เอ้ย
บูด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 
มาครับผมพร้อมแล้วก็ stand up Vanguard นะ ผมชื่อกาวิเดียเรเรน
เออ
อ่าใครครับ
รังลูกอ่อนของออฟฟิศ
<laughs> ลืมบอกเรียกซะน่ารักเลยเอาไม่เป็นไรผมพี่พลอยปกติพี่พลอยเขาไม่พูดชื่อ แต่แต่แต่ตามคอนเซ็ปต์ช่องผมเขาผมเน้นเดียว
อ่า
โอเค น้องลูกออสของออฟฟิศ
อะพี่พลอยฝั่งเริ่มก่อนนะเอาเลย
ใช่ ต้องจั่วป่ะ
ฮะ
โอ้โหเลยพี่เป็นทันใด
เริ่ม turn stand and draw ได้ draw มาหรือยัง
อย่าง
อ่าเริ่มไปมือมีหกใบ
เออทำไมมือไปหกใบ
โอ้โหจั่วแบบ auto โคตรเดือด
จั่วมาตอนไหนอะขอใหม่ดิแล้ว
ตื้อ
อะอะ
เขาเปลี่ยนมือมาแล้วอ่ะ
ก็
เอามาเอามาใหม่เอาเอาการ์ด เอาการ์ดหนึ่งเอาการ์ดหนึ่งใบกับสับเดี๋ยวผมสับให้
อ่าอ่าอ่า
ไอพลอยโคตรโลกอะตอนเนี้ย
เอ
เออลอกแรกแอนโลลานรวมกันเป็นโลก
อ
อะหนึ่งใบครับผมเอากลับเอากลับไปใต้กองแล้วสับใหม่
อ่ะเดี๋ยวเขาสับให้ แล้วเดี๋ยวโอมก็ค่อยตัดตอนที่แบบว่า
อ่า โอมไปตัดให้หน่อยนะ
ใช่ครับผม
เออโอมบอกงานกูเข้าแล้ว
ทำไมการ์ดมีหกใบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยังไม่เล่นเลยงานกูเข้าขนาดนี้
มันคือธรรมชาติ อะ
มา
ทำไมการ์ดมีหกใบ
โอเคฮะเอาใหม่ครับผมอะ stand up Vanguard ครับผม
อ่ะ
อะ โอเค เรา stand up เรียบร้อย
เอ๊ะ ต้องหงายปะ
ฮะ ช่างมันพอแล้ว พอแล้ว อะเข้า
ให้กูดิ
turn พี่พลอยฮะเริ่มก่อนได้เลย
ถ้าเตือนจันเนี่ย
อืม
อื
ทีนี้งานงานหลักของโอมก็ต้องตัดตอนช่วงที่พี่พลอยเขาคิดใน
ม
ฮะ
การทิ้งมือ พี่พลอยจะใช้เวลานานมากเพราะพี่ตัดมาทุกคลิปเออ
ก็ อ๋อ
ทิ้งการ์เดอร์
ride จากใต้ deck
และไล่เจ็ดหนึ่ง
อ่าฮะน้อง
อะ
น้องพลอยครับทิ้งออเดอร์เรา แล้วก็ไล่จากลูกออสเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาแล้วครับ
เออ
อืม
ชายหนุ่มผู้ดำมืด
evolution แบบใด Cardinal ดอยอะไรอะ
skill ครับสามารถหาออเดอร์จาก deck ขึ้นมือได้
อืม หาออเดอร์ได้
อืมพลอยเลือกเกรดสามครับ
ออเดอร์เกรดสามขึ้นมือไป โอเคทำอะไรต่อไหมฮะ
จบ จบ จบแพ้
เข้าเรื่อง stand and draw ครับผม มาทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบฮะอ่า ผมทิ้งอะไรดีวะ ทิ้งครับผมกราวิเดีย บารินเจอร์ ride จาก ride deck ครับผมกราวิเดียเวล skill ของตัวเริ่มฮะ เริ่มที่หลังผมได้ตัวหนึ่ง skill ของเวลบอกว่าเมื่ออยู่ดีนี้ลงสนามช่อง Vanguard เปิด top deck เจ็ดใบครับผม อ่าสี่ห้าหกและก็เจ็ดฮะค้นหาออเดอร์อุกกาบาตไม่เกินสองใบครับผม จากนั้นก็แสดงเหล่านั้นแล้วนำกลับขึ้นมือหนึ่งใบฮะสองใบครับผม
อื้อหื
โอ้
เมเทโอ
อ เจอสองใบซะด้วย
ใช่ครับผมมันเพราะว่าออเดอร์อุกกาบาตมันสามารถใส่ได้สูงสุดสิบหกใบใน deck นั่นเอง
โอ้โห
แต่โอมใส่มาสามสิบสองใบ
นั่นเอง
ฮะใส่ร้าย อะจากนั้นยังไม่จบฮะ
ใส่ร้าย ใช่
set order ผม อ่าอ่าชื่อชื่อว่าอะไรวะ
อุกกาบาต
อ่า Nitness Meteor Shower ฮะ
โอ้โห
skill ผม
ชาวเวอร์
เมื่อเข้าสู่ช่อง
อืม
Order Zone สามารถ soul charge หนึ่งครับผมโอเคชาร์จหนึ่งชาร์จอุกกาบาตเข้าไปแล้วหนึ่งใบจากนั้นผมทำอะไรไม่ได้ฮะประกาศไฟไอ้ไม่ใช่ final phase ติด
Final turn ครับ
ประกาศ
Final turn
ติดติดบัดดี้ไฟช่วงนี้ อ่า ประกาศแล้วผม อ่า battle phase โจมตีครับผม พลังแปดพัน
แล้วค่ะ
drive check ไม่มี trigger ฮะ
อื้อหือ
ที่พลังแวน่
นี
จบ turn
เท
นี่แค่ขู่นะ
ถูอะไรพี่
ตก dam แบบขู่นะ
พอเจอเจือ
อย่าให้ถึงได้แบบได้เช็คงี้
อืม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 
passive skill จะทำงานเหรอ
อืม
อืม
ได้โอเวอร์โชว์ไอ้พลอยอะ
ขอดูแป๊บนึง
อะอะเอาเลยเอาเลย คิด พี่รู้เปล่าว่าแป๊บหนึ่งมันคือเก้าสิบวินาทีอะทิ้งออเดอร์เกรดสอง
ไลฟ์เป็นเกรดสอง
ride
อ่า
อ่า และเป็นคาร์ดินอลดอยคูบิเชีย
แล้วก็ จำได้ไง
ฮะพี่พี่ผมทำทุกสีผมจะจำไม่ได้พี่
Set order
อ่า
โซฟาหนึ่ง
set order วันเพ็ญเดือนสิบสอง
จริงเหรอ
skill ว่าไงฮะ
อืม
อ่า จาก set order
จดการ์ดหนึ่งใบ
อ่า soul blast หนึ่งจั่วหนึ่งนะ
ค่อย
skill คูบิเชียครับผม เมื่อทำการ set order ปัดห้าพัน
ครับ
นี่
อืม
หมื่นห้าแวน
ไม่ป้องกันเข้ามา
รับไปเลย
front อ่าไม่ประโยชน์แต่ไม่เช็ค
อื ม
อ่า อุกกาบาตครับผม
ไม่เป็นไรยังมี
ยังมีเหลือตั้งหลายใบ stand and draw ฮะแม่ไหนๆก็ไหนๆแล้วทิ้ง ทิ้งอะไรดีวะหนึ่งสอง
นั่งเป็นจัดเลยครับ
อ่าทิ้งครับผมเป็นอากาวิเดียสปาเนล ride จาก ride deck ครับผมเป็นกาวิเดียบารินเจอร์ skill ว่าผมเมื่อเข้าสู่สนามช่อง vanguard หรือ rear guard ถ้าคุณมีอุกกาบาตใน order zone สามารถ soul blast สามอะเป็นค่า cost เพื่อจั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วพลังปัดอีกห้าพัน soul blast สามใบจั่วฟรีปัดพลังห้าพัน
อื้อหือ
เจอตัวปัดตัวปัดห้าพันไปแล้ววะ
ห้าพัน
เข้า turn เข้า
อะมานี่อะเอามานี่
turn สองก็เสื่อมโซหมดแล้ว
จากนั้นร่ายผม อุกกาบาตนะเซตไปที่ order zone charge หนึ่งอะ ชาร์จเป็น perfect guard
อืม
อืมทำไงต่อดี
ชาร์จได้ดี เอาอุกกาบาตไปตีไหม
ไม่ได้ อุกกาบาตมันเป็น order order ไม่สามารถอยู่ช่อง rear guard ได้ผมอยู่แค่ order zone
อือหือ
ถ้าเป็น set order นะ ถ้าเป็นออเดอร์ปกติจะลง drop อะตีให้ผมหมื่นห้า
รับครับ
drive check อุกกาบาตอีกแล้วครับผม กี่ใบแล้ววะหนึ่งสองสามสี่นะอุกกาบาตว่าสี่ใบ ไม่เป็นไรผมยังเหลืออีกสิบสองใบ
อืม damage check เกรดหนึ่ง
ห้าจบ turn นะ
ถ้าเธอจั่ว อืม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 ทิ้งมือหนึ่งได้เป็นเกรดสาม
อือหือมาแล้วครับ
อืมคาร์ดินัลดอยเดอุสออฟฟิศ
ออฟุต ออฟุตออฟิต
พี่รู้ไหมกว่าผมจะพูดชื่อมันได้ผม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 ลิ้นพันไปหลายรอบแล้ว
ออฟุตออฟุตออฟุตฟิต
เนี่ยไม่มีอะไรเล่นเลย
ฮะไม่มีอะไรเล่นจริงเหรอ
จริง
เฮ้ย set order
ประมาณหนึ่ง
อ่าออเดอร์ไซต์งานก่อสร้างครับผม
จะมีจะมีอะไรได้ไง ลง drop ไปหมดแล้ว
อ่าออเดอร์เขาบอกว่าไงครับ
เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่ order zone เลือก rear guard แถวหน้าของคู่แข่งหนึ่งใบลง
เฮ้ยยิงยิงลงครับผม แต่ไม่เป็นไรฮะเรื่องเงื่อนไขของออฟฟิศหรือแล้วก็ออเดอร์ถ้ามีออเดอร์สองใบทั้งโลกจะกลายเป็น Abyssal Dark Knight นั่นเอง
ครับ
โลกมืดมากๆครับผม
บวกห้าพันด้วย
ใช่ออฟฟิศจะบวกห้าพันถ้าเป็น Abyssal Dark Knight
โอเคครับ ใช้ skill ออฟฟิศ counter blast สองเรียกกองทัพเงาไม่เกินสามใบ
กองทัพฮาซาวะที่อยู่ในโคนันหรือเปล่าฮะกองทัพคนร้าย
กองทัพอะไร แล้วก็
อีจี้
คอตัวนี้
อ่าเฮ้ย ใครอะ ผมไม่เคยอ่าน skill มาก่อนเลยอะ
แอคบวกห้าพันถ้าเป็นอาร์บิซอลถ้าเป็น Dark Knight แอคบวกให้สองพัน
อือฮึ
เมื่อจบการโจมตีของ unit นี้ retire กำลังเงาหนึ่งใบสามารถยิงบอดไฟได้ใบหนึ่ง
โอ้ โอ้ยิงได้
ยิงไอ้นี่ได้ปะ
ไม่ได้ฮะมันคือการ์ดอยู่ใน
ไม่ได้
order zone นะ ไม่เกี่ยวกับสนามช่อง rear guard แต่อย่างใด
ยิงอุกกาบาตเขาเฉย
โอเค อันนี้กดอีกห้าพัน
โอเคเอา
ห้าพัน
เอาห้าพันไป
มาหมื่นแปดแวน
ฉันไม่ป้องกัน
โอ้โหอย่างนี้ต้องรับไปแล้ว
ได้เช็ค
heal trigger heal ได้ครับ
ฮิว
อืม
ผม
ฮิวได้
อ่า พลังให้ใครครับ
พลังให้ข้างนี้
พลังให้อาซาวะ heal อีกแล้ว
ฮิวฮิว
เหลือศูนย์
โอ้โห
ได้
dam เป็นไปได้ครับผม
จากสองเหลือศูนย์
ไม่เป็นไร heal trigger ก็เหลืออีกสองใบ ไม่ก็อยู่ในมือละสองใบ
นี่ขนาดยังไม่ใช้พลังที่แท้จริงนะเนี่ย
passive skill คืออะไรครับ
ตก trigger ทุกอย่าง
heal ตกไปแล้ว heal
แล้วก็อะสี่หมื่นแวน
ไม่ป้องกันเอ้ยนะ damage check ที่ vanguard damage check ไม่มี
เฮ้ยเมื่อกี้
trigger ฮะ
อ่าดีได้
อืมสี่หมื่นเหรอ damage check ไม่มี trigger
สี่หมื่น
ไม่มีอี damage check ไม่นะ
โอ้โห มาแล้ว
โอ้
เย้
ไม่ร้อยล้านจั่วหนึ่งครับผม
over trigger
อ่า เราจะไม่เห็นคลิปนี้เราจะไม่เห็นกาวิเดียเบิ้ลผล over trigger สองทีครับผม แล้วขอปิดคลิปตรงนี้เท่านี้ไม่ใช่ฮะ
เอ้ย
เอาเล่นให้จบ
ไม่เล่นแล้ว
ไม่เล่นแล้ว อ่าเข้า turn stand and draw ผม ไม่แล้ว over trig ผมหายไปแล้ว ไม่เป็นไรฮะเอ่อทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบครับผมอ่าทิ้งเป็นอุกกาบาตไปครับผมกราวิเดียเนลริงเกอร์ครับผม skill เมื่อเข้าสู่สนามช่อง vanguard ค้นหาอุกกาบาตจากกองการ์ดไม่เกินสองใบนำเข้า order zone นะผม แล้วก็สับกองการ์ดตีกองหนึ่งใบสองใบครับผม
ต้องมีกี่ใบถึงจะเก่ง
อ๋อไม่บอก <laughs> ให้เรียนรู้ด้วยตัวเอง
อย่างเหลี่ยม
อะจากนั้นเอาเข้า order zone นะผม จากนั้นผม skill ของอ่านิสเนต Meteor Shower นะเมื่อเข้าสู่ order zone นะจะได้ soul charge หนึ่งชาร์จหนึ่งครับผม จากนั้นนะถ้าถูกเอาเข้า order zone ด้วยความสามารถของ vanguard จะได้จั่วหนึ่งใบ เอาเข้าไปสองใบทำอีกทีหนึ่งนะ
ทำไมได้เอาเข้าสองใบเขาได้เข้าทีละใบ
เพราะว่ามันเป็น skill vanguard ไงล่ะพี่
เป็น skill ของ
อ๋
สาว
การ์ด
อ
และเนื่องจากเอาเข้าด้วย skill การ์ดนะ ผมสามารถ normal set order แล้วอุกกาบาตอีกทีหนึ่งอะชาร์จอีกหนึ่งชาร์จอุกกาบาตไปแล้ว
เอาเข้าได้ยันสิบหกใบเลยเหรอ ต่อ turn อะ
ไม่บอก
เอ้า
skill skill ของ van charge ได้สองใช่ไหมเอ้ยเซตได้
อะ
แปะได้สอง
สองแล้วก็ skill ของกฎของเกมอ่ะ
ผู้เล่น
อ๋
ก็คือเซตได้หนึ่ง
ได้หนึ่งอ่า
อ
อ่า แล้วขอผมกาวิเดียเวล skill ว่าถ้า vanguard เป็นกาวิเดียเนลริงเกอร์จ่ายหนึ่ง soul blast ครับผม เลือกอุกกาบาตจากมือเนี่ย ไม่เกินสองใบนำการ์ดเหล่านั้นเข้า order zone นะ และปัดพลังสองพัน
โอ้โห
ก็ได้ยันสิบหกใบจริง
หนึ่ง สอง ชาร์จสองหนึ่งสอง trigger กูไปแล้ว
PG สองใบแล้ว
ไม่แล้วผมจะเซตอุกกาบาตไว้เยอะเพื่อเล่นกับพี่เอง เข้า battle phase นะเนลริงเกอร์โจมตีใส่ vanguard นะ skill ทำงานจ่ายหนึ่ง counter blast นะผม ส่งการ์ดอุกกาบาตกี่ใบก็ได้ ใช่ไหม
มาที่บอร์ดพลอยอ่ะ
นำอุกกาบาตหนึ่งใบหรือมากกว่าเนี่ย ลงจาก order zone ลง drop zone และ unit นี้พลังเพิ่มขึ้นหนึ่งหมื่นห้าพันถ้า vanguard อ่าถ้าคุณนำสามใบหรือมากกว่า ลง drop zone unit นี้ปัดหนึ่งคีแต่ถ้าเอาสองใบเอ้ยถ้าเอาห้าใบหรือมากกว่าเนี่ยแสดงผล trigger สองที ผมเอาเลยห้าใบหนึ่งสองสามสี่ห้าครับผม
ก็คือบวก
ลง drop zone ตอนนี้เนลริงเกอร์จะพลังเพิ่มขึ้นหนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งบวกหนึ่ง critical แล้วก็แสดงผล
สองหมื่น
trigger สองทีฮะ
สองหมื่นแปดสองคีย์ถ้าเปิดเจอ trigger ทำสองรอบ
ครับผม และยังไม่หมดด้วยความสามารถของอุกกาบาตผมเมื่อถูกส่งลง drop zone ด้วย order zone อ่าเรียก retire เลยกับคู่แข่งหนึ่งใบผม เมเทโอ ตุ่ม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 ระเบิดหายไปฮะ
ถอดห้าใบสามารถยิงได้ห้าใบ
ใช่ฮะ พอเลือก unit
อะไรอย่างเงี้ย
bye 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 กองทัพเงา vanguard ผมตีสองเคียสองหมื่นแปดพันสอง critical
โอ้ยขอโทษถ้าเจอคีจะกลายเป็นกี่คีอ่ะ
แสดงผล trigger สองทีฮะจะกลายเป็นสี่ critical
ถ้าเจอหนึ่งลูกเป็นสี่คีเหรอ
ใช่
สองหมื่นแปดครับตรงนี้
อืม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 
จาก zero to six หรือเปล่า
ได้ได้
รับเลย
first check front trigger ครับผมแถวหน้าพลังเพิ่มขึ้นหนึ่งหมื่นนะ แล้วก็ด้วยความสามารถของเนลริงเกอร์จะพลังขึ้นอีกหนึ่งหมื่น
อืม
อ่าตัวบวกหมื่นไปไหนหมดว่าเวลาใช้งาน second check อะไม่มี trigger ครับผม ไม่เป็นไรไม่สอง damage นะ
สอง damage อันนี้แค่เจ็ดหนึ่งสอง
โอเคฮะอ่าให้กาวิเดียเวลตีครับผม ด้วยความสามารถตัวเองจะปัดไปแล้วสองพันแล้วก็ด้วยผลของ front trigger สองทีจะเป็นพลังสามหมื่นนะหนึ่ง critical vanguard
สามหมื่นหนึ่งคิ
ใช่แล้ว
สามหมื่นสามหมื่นรับ
อ่าโอเคฮะ จบ turn ในเท่านี้ครับผมฮะผมไม่กลัวพี่หรอก ผมสามารถเคลียร์กองทัพเงาพี่ได้หมด
ถ้าเดินเจ็ดหนึ่งเพอร์โซนาอะไร
อ่าผล persona อะไรปัดพลังหนึ่งหมื่นนะ
อืม
แล้วก็ด้วย skill ตัวเองเป็นอบิซอนดักไนท์
แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบด้วย
จากการหนึ่งใบ
ชึบ
แล้วก็เขาไม่รับสอง
เขาเอามาอีกแล้ว
กลับมาอีกครั้ง
กองทัพเงา
กลับมาอีกครั้ง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมส่งกระบาดลงอีกทีนึง
อ่าอ่ะ
พูดพูดร้องเมเทโอเป็นลาเรนเจอร์เลยเมเทโอ
เป็น
ออฟฟิศสอง
สองแปด
สองหมื่นแปดพัน
แหวน
ผมไม่ป้องกันนะ
เออ
ไม่มี trigger ไม่มี trigger
ไม่มี
อื
damage check อะ
มเป็นไปได้
front trigger พลังเพิ่มขึ้นหนึ่งหมื่นนะ ผมยืนสองหมื่นสามพัน
หมื่นห้า
เฮ้
เออ
ได้ฟอนต์
ไม่สองห้า
สองหมื่นห้าตีใส่
ดีไหมอ่ะ มันจำเป็นไหมอะ
ไม่บอก ไม่บอก
ขออ่านได้ขออ่านได้
แวน
ตีใส่ vanguard damage check อะดีไหมวะสองหมื่นห้าพันการ์ดนะสามหมื่นแปดพัน
สี่หมื่นแวน
damage check heal trigger ผมให้ผลทั้งหมดตกกับ vanguard ฟื้นฟูหนึ่ง damage
อ่ะจบ
อืม stand and draw มือเท่าไหร่พี่สาว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เฮ้ย persona อะไรเนลริงเกอร์ฮะจั่วการ์ดหนึ่งใบฮะแถวหน้าพลังขึ้นหนึ่งหมื่น skill เหมือนเดิมฮะ ลงสนามช่อง vanguard อุกกาบาตสองไม่เกินสองใบสองใบพอดีฮะ
หมดยังเนี่ย
ไม่บอก จากนั้นนะ
นี่เด็กจะหมดแล้ว
ใช่ฮะเพราะผมรีดกองไงล่ะ เซตอุกกาบาตสองใบ
อ่ะไม่ได้กลับละ
ชาร์จสองฮะ อ่า ชาร์จหนึ่งฮะ แล้วก็ skill ที่บอกว่าสามารถจั่วการ์ดหนึ่งใบ ผมเลือกไม่จั่ว
อ๋อ
ชาร์จนะชาร์จ
ชัดละมันหน้าตาเหมือนเมื่อคุ้นๆน่ะ
call ครับผม อ่ากราวิเดียบารินเจอร์ skill มาถ้า set order เนี่ยมีอุกกาบาตรวมกันห้าใบครับผม ทั้ง order zone และ drop zone เนี่ยรวมกันห้าใบ พลังปัดห้าพันอืม จากนั้น normal set order ครับผม อุกกาบาตชาร์จหนึ่งฮะ ชาร์จเป็น front ผมจะเอาให้พี่สาวลงลงมาเดี๋ยวนี้แหละ ไม่งั้นผมไม่ไหวแล้ว
อืม
อะ ผมนับ trigger ให้ฮะหนึ่ง สองเอ้ยไม่ใช่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกครับผม trigger ผมออกมาหกใบ
โ
เจ็ด
เจ็ดใบ
ห
การ์ดในมือผมมีหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
trigger ล้วนค่ะ
ไม่บอก
ได้เก้าใบเก้าใบทำไมเหลือเยอะจังอะกองเหลือแค่นี้เองอะ
อืม อืม
อยู่บนมือแหละ
ไม่บอก เนลริงเกอร์โจมตีฮะ skill ฮะหนึ่ง counter blast ส่งอุกกาบาตห้าใบลง drop zone ฮะ
บอร์ดระเบิด
บวกหมื่นห้าระเบิดบอร์ดคู่แข่งฮะ จากนั้นก็ผล trigger จะคูณสอง พลังสามหมื่นแปดพันสอง critical
นี่มันไม่อยู่ในนั้นหรอก
ไม่บอก <laughs> เดาไงผมไม่บอกอยู่ดี
อืมพีจีครับ
อืม PG อะนะ
กำลังจะบอกเลยคิดเลขยากนะ จบเลย <laughs> เจอพีจี
ขี้เกียจคิดเอาพีจีครับ
โอ
อื้
twin drive first check critical trigger ครับผม
มรวยซะ ด้วย โอ้โหส่งมาสองครั้ง
ส่งผลให้กับบารินเจอร์สองทีฮะ จะเป็นบวกไปสองหมื่นกับอีกสองคริ
อันนี้เราแยกให้ผลกันได้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
แต่นี้เราเลือกทีเดียว
เพราะว่ามันอารมณ์มันประมาณว่าเช็คเจอ trigger รอบแรก แล้วก็ส่งผลก่อนแล้วก็เบิ้ลอีกทีนึง
อืม
ถ้าถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยนะ เพราะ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 มันมือใหม่แกะกล่อง อะ second check อะ heal trigger ผมแต่
โอ้โห
heal ได้แค่ดำเดียวหรือเปล่าวะ
อ่ะเหรอ
แสดงผล trigger สองทีผมใส่ฮิวสองรอบฮิวว่าผมพลังให้ให้คนนี้
สองครั้งเหรอ ฮิวไปเลยเถอะหน้าตีได้อยู่ดี <laughs> เด็กหมด
อีกทีนะ heal trigger พลังให้ครับผม
ทำไมให้ฝั่งเดียวเลยอ่ะ
โอ้ย
พอมาตีสามคีย์ยังไงล่ะ
ก็จะตีทีเดียวไง
ตี
เท่าไหร่
นับพลังหนึ่งหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นห้าหกหมื่นหกหมื่นห้าสามคีย์ครับผม
หกหมื่นห้า
ใช่ฮะสาม critical
คนนี้จะไม่ตีแล้วเหรอ
ไม่บอก <laughs> ไม่บอก
อะไรวะเนี่ย
มันตีเท่าไหร่ตัวนั้นเจ็ด
อ๋อสองหนึ่งหมื่นแปดพันนะผมไม่มีอะไรเลย
หมื่นแปดพอชนะมาก็หมื่นแปดหนึ่งขี
ใช่
หกหมื่นเท่าไหร่นะ
หกหมื่นห้าครับผมสาม critical
รับไปกาดสด
หกหมื่นห้าคิดเลขยากจัง
ก็เท่าไหร่สี่
ถ้ากาดไม่ไหวก็แค่ยอมรับแค่นั้นเอง นานี่
พอจะเครียดคิดเลยสี่หมื่นห้าหมื่นห้าหกหมื่นแปดโอเค
อ่า
อ่าเช็ด
อ่า แย่แล้วโอมอง
จบเธอนะ
ว้า
กล้องเหลือกี่ใบโอม
สามใบ
โอ้โหเธอหน้าจั่วหนึ่งตีทวินไดไม่ได้
เซตอุกกาบาตสนุก เซตอุกกาบาตสนุกไปหน่อย
ก็เลยจั่ว
อืมเขายังรอดมาได้
เอออ่ะใช้นี่กันตัวบ้านหนึ่งรีทายตัวนี้กัน
ยิงหนึ่งตัว ป้าระเบิด
แล้วก็แล้วก็อืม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 
มือผมเป็นล้าน
ทำไม
ให้โอมตายโดยช่องทางธรรมชา
อ่ะ
โคตรแย่
ติ ส่งโอมไปตายช่องทางธรรมชาติ
อย่างโคตรแย่เลย
หรือว่า
เอ้ยโกโกจิระเฮ้ยแต่พี่พลอยไม่สามารถเอ้ยกองทัพฮันซาวาได้
ใช่อืมลองดูหมื่นแปดสองหก
อืมการดด้วยซีโนมอร์ฟครับผม
โอ้
อุ้ยฮิวหล่น
ไม่เห็นหลับตา
ชื่อ ชื่อเขาบอกว่าไวโอเลตดากอนแต่ตัวสีขาว
อืม
หน้าตาเหมือนซีโนมอร์ฟในในหนังเรื่องเอเลี่ยนอีกเอาเลย twin drive
เกตหนึ่งเกตหนึ่งี
อ่า ไม่ม เข้า turn นะ
เฮ้ย อย่าเพิ่ง
อ่า skill เมื่อจบ turn
เมื่อบูเสร็จ
นี่ บูเต็ดเคาน์เตอร์โซด้านนี้เข้าโซเคาน์เตอร์ชาร์จหนึ่ง
อ่า ก็เดิน stand and draw ครับผม สุดยอดครับผม
เขาใช้การ์ดวนกองฮะ
ไม่มีอะ
โอ้โหโจ
การการเป็นนั้นเป็น common ไม่มี ไม่งั้นผมก็วน
จริงเหรอวนได้ด้วยเหรอ
ใช่อะถ้าเป็นในของ
อ๋อ
booster ศูนย์สามออกตอนไหนไม่รู้ มือกี่ใบอะ
หกครับ
หนังชีวิตแล้วโอม
หนังชีวิตแล้วมุ้ยผมจะไม่ยอมตายด้วยพี่บอย ตีครับผม
เอ้ย
หมื่นสาม
ตีโดยธรรมชาติ
รับค่ะ
ไหนหนึ่งฮิวไหนสอง trigger ไปไหนหมดอะ
และน้องโอมก็สลายเป็นดาวเครเคเค
ใช่ฮะสลายไปพร้อมกับอุกกาบาตที่ส่งลงกลับไป อ่าทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ผมสลัดในส่วนของกาวิเดียเนลริงเกอร์นะ ก็
จอด
ชาร์จอุกกาบาตมันไปนิดนึง ทั้งชาร์จทั้งจั่ว
อืม
ก็พี่พลอยเดาถูกแล้วหนึ่งใบสองใบสามใบสี่ใบห้าหกเจ็ดแปด
โอ้โห
trigger ในมือแปดใบ
ยังเดือด
สุดท้ายก็เป็นออฟฟิศที่ชนะชนะ
เฮ้ยแต่แต่โอมก็ได้เปิดเจอคีอยู่นะ ถ้า
มันเจอใบเดียวสิ
ถ้าพลอยปล่อยพลอยแตกเลยเมื่อกี้
มันจะสวยที่ถ้าเกิดว่าผมไม่ตก dam เป็น over
โอ้
ถ้ามันจะกลายเป็นประมาณ ไอ้แปดร้อยกว่าล้านสี่ห้าหกคีตีทีตีทีละที
ท่าสุดอลังการ
ใช่ผมทั้งหมดก็มีเพียงประมาณนี้สำหรับออฟฟิศแล้วก็เนลลิงเกอร์ออฟฟิศไม่ต้องทำอะไรเลยเล่นแป๊บเดียว
จริง
มีมีผมเหนื่อยอยู่คนเดียวเนี่ยโอเค ถ้าคลิปนี้ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง Pmc Fighter แล้วก็โดโลการ์ดนะครับผม ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปไปเจอพี่พลฮะ ไป let's go!